ครับสวัสดีนะครับก็หนุ่มร้อยเอ็ดอยู่กระทรวงการคลังนะครับ มาฟังการประกาศของ คณะกรรมการสหพันธ์เกษตรกรแห่งประเทศไทยนะครับ หลังจากประชุมกันแล้วเพิ่นกสิมาชี้แจง
คุณสาธิกรได้พาพี่น้องมาชุมนุมอยู่หน้ากระทรวงเกษตรด้วยภารกิจหลายภารกิจแต่ที่แน่ๆ
ให้พี่น้องสมาชิกเกษตรกรได้รับฟังกัน ว่าผลของการประชุมของคณะกรรมการ ว่าจังใด
คือภารกิจสำคัญคือต้องการให้คณะกรรมการประชุม
หนุ่มเลยครับฟังไปพร้อมกัน
เพื่อที่จะได้ให้
ในการแถลงของ
หลายเรื่องที่ค้างไปในกองทุนมันจะได้ผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการเช่น
สหพันธ์เกษตรกรหลังจากการประชุมไปหลาย ชั่วโมงนะครับ เอามา
เรื่องสำคัญก็คือเรื่องของ
ชี้แจงให้ สมาชิกเกษตรกรได้รับทราบนะครับ
หนี้ ที่รัฐบาล
ฟังไปพร้อมๆกันนะครับหนุ่มเลกสิบรรยาย
รับผิดชอบให้พวกเราที่จะโดยการตั้งกรอบงบประมาณไว้
เป็น ช่วงๆให้เบิ่ง กัน
15,000 กว่าล้านบาท โดยให้พี่น้องเอาหนี้ จาก4ธนาคารของรัฐ ไป ทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้กับเจ้าหนี้เดิมธนาคารของรัฐ4แห่งก็ได้แก่ออมสินอาคารสงเคราะห์ SME และธกส.
ครับทาง
ระยะหนึ่ง ได้ทำโครงการ
โฆษกก็ได้ประกาศว่า
นี้มีมติครม.เริ่มตั้งแต่ 22 มีนาคม 65
ของธนาคารธกส. ธนาคารออมสินธนาคาร พาณิชย์ของ
โดยให้มีระยะเวลาเอาคนเข้าไปสู่โครงการตามหมายคือเอาคนมาทำสัญญาให้แล้วเสร็จภายใน3
ไทยนะครับ
ปี แต่ก็ปรากฏว่า ตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคม 2565 พี่น้องมีโทรศัพท์มี สิ่งที่จะพอบันทึกเสียงบันทึกเทป บันทึกไว้ได้เลยนะครับเพราะบางทีฟังแล้วอาจจะไม่เข้าใจท่านจะได้
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของ
บันทึกใส่ไว้เพราะสิ่งที่ผมพูดอยู่นี้
กรรมการนะครับหลังจากสู้แล้วทางโฆษกเพิ่นก็มาประกาศกัน
มันควรพูดเปิดเผยในที่ระโหฐานแบบนี้และพี่น้องพึงรับรู้ได้ตามสิ่งที่ ควรจะต้องรับรู้และเก็บไว้เป็นข้อมูล
อันนี้นะครับ มันบรรยากาศพี่น้องนะครับเกษตรกรมารอรับฟังการประกาศของ
ยืนยันนะครับว่าถ้ามีโทรศัพท์รีบยกขึ้นมานะครับเพราะนี่คือเข้าสู่สาระและเนื้อหา
สหพันธ์เกษตรกรว่า
เหตุแห่งการประชุมเมื่อวานด้วย
แนวทิศทางไปแบบใด
นะครับ
นะครับเดี๋ยวเราสู้ไปเบิ่งใกล้ๆกัน
หยุดการใช้อย่างอื่นก่อนยกขึ้นมาบันทึกไว้ครับและท่านจะได้ข้อมูลหรือถ้าใครบันทึกก็ส่งต่อๆกันไปได้นะครับเอาละครับ 2565 22 มีนาคมผ่านมาจนกระทั่งทำเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องอะไร ปรากฏว่า ท่านนั่งอยู่นี้ด้วยผมก็ได้ยืนยันกับท่านว่า ท่านได้แต่งตั้งผมให้ไปเป็นประธานคณะยกร่างตัวสัญญา ตั้งผมให้ไปเป็นประธานคณะเจรจาหลายเรื่อง เราคิดร่วมกันเราทำงานมาด้วยกัน ด้วยความเข้าอกเข้าใจท่าน นะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านไม่ได้มานั่งชมท่านอันนี้มันเลยเวลาที่จะมาชมไปแล้วแต่ข้อเท็จจริงเป็นไปตามนี้ก็โชคดีที่ท่านมานั่งฟังไปด้วยท่านก็ได้ทบทวนสิ่งที่เราทำมาแล้วประโยชน์มันเกิดต่อพี่น้องอย่างไรนะครับโอเค1 ปีผ่านมาครับ สัญญาเกิดที่จังหวัดลำปาง5 รายการ ปรากฏว่าเมื่อจะดำเนินการที่จะเพราะในมติครม.เขียนไว้ว่า มติครม.เมื่อวันที่ 22 มีนาคมนะครับเป็นมติครม.เขียนว่า คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบในหลักการให้เกษตรกรตามบัญชีรายชื่อขณะนั้นคือ 50,621 ราย
ฟังก็สิบ่ค่อยชัดปานใดนะครับเพราะว่าเสียงจะสะท้อน
ของ ธนาคารของรัฐ
หนุ่มเหลือก็จับใจความบ่ค่อยได้ดีปานใด
นี้ มีหนี้เท่าไหร่ก็ตามให้นำหนี้นั้นไปทำสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้กับเจ้าหนี้เดิม
ฟังไป แก้ใจความเอา มาแก้ใจความซอยกันนะครับ
ใครเป็นหนี้กับออมสินก็ไปทำกับออมสินใครเป็นหนี้กับ
ใจความกันก็บ่ค่อยชัดปานใดเพราะว่าเครื่องเสียงกะ
ธกสก็ไปทำกับธนาคารนั้น
สิบ่ค่อย นุ่มปานใด
โดยให้นำเพียงครึ่งหนึ่งของต้นตามสัญญานั้นไปทำสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้กับเจ้าหนี้เดิมและให้ตกลงระยะเวลาผ่อนชำระกันว่าจะผ่อนนานกี่ปีแต่ทั้งนี้ต้องไม่เกิน15
บรรยากาศพี่น้องเพิ่นก็มาเบิ่ง หลายๆ มารอใจจดใจจ่อว่าทางคณะกรรมการสิประกาศว่าจั่งใดแน่
ปี สัญญาก็ไปเกิดครับ วรรคสองในมติครม.นี้บอกว่า ภายใน15 ปีนี้ หากเกษตรกรส่งคืนเงินต้นตามสัญญาหมายถึงครึ่งหนึ่งนั้น หมดแล้ว รัฐบาลจะเป็นผู้รับผิดชอบหนี้อีกครึ่งหนึ่งพร้อมดอกเบี้ยและค่าปรับเดิมให้ทั้งหมด อธิบายพวกเราเข้าใจง่ายๆก็คือถ้ามีหนี้100เราเนี่ยเอา50 บาทไปทำสัญญา แล้วอีก50 บาทให้ตั้งพักไว้ดอกเบี้ยอาจจะมีสัก50 บาทรวมแล้วที่ตั้งพักไว้คือ100แต่เราใช้หนี้50 บาทให้หมด ถ้าเราใช้หนี้ไอ้50 บาทหมดนี้ภายใน15 ปีคือ1 ปี 2 ปี 3 ปี สูงสุดคือ15 ปีเราใช้50 บาทหมด ท่านก็เตรียมเอาโฉนดกลับบ้าน หรือถ้าเป็นคนค้ำประกันก็เตรียม ถอนสัญญา หรือยกเลิกไอ้ตัวสัญญาที่มีก็คือจบกันไป ส่วนอีก100ที่ตั้งค้ำไว้นั่นแหละคือรัฐบาลได้ตั้งกรอบวงเงินชดเชยไว้ 15,000 กว่าล้าน ในจำนวน 15,000 กว่าล้านรัฐบาลยังไม่ได้ให้เงินสดมานะครับ เพียงแต่ภายใน15 ปีนี้ถ้าโครงการมันจำเป็นต้องเบิกปีละเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ กระทรวงเกษตรกองทุนฟื้นฟูสภาพัฒน์ กระทรวงการคลังร่วมกัน จัดทำแผนเงินชดเชยเพื่อไปขอเบิกเงินชดเชย นั้นแสดงว่ารัฐบาล มีระยะเวลาในการที่จะเตรียมเงินชดเชยคือมีเวลาไปหาเงินเข้าใจนะครับ เราเองก็ใช้หนี้ไปเรื่อยๆเท่าที่กำลังเรามีแต่ตอนนี้ต้องไม่เกินอีก5 ปีก็เกิดการใช้หนี้หมดขึ้นที่จังหวัดลำปาง คราวนี้เขาก็เมื่อใช้หนี้หมดมติครม.เขียนตามนั้น ก็จะต้องจำเป็นจะต้องมีเงินชดเชยปรากฏว่ากรอบเงินชดเชยต้องชดเชยใครก็เลยมีปัญหามาช่วงหนึ่งเอาละรายละเอียดอาจจะไม่เล่าทั้งหมดเดี๋ยวมันจะยาว เอาเป็นว่าทุกอย่างทำเข้าสู่การปกติที่พร้อมจะจ่ายได้ แต่มติครม.บอกให้เริ่มเบิกจ่ายเงินงบประมาณ ที่จะชดเชยได้ ตั้งแต่ปี 2568 คือหลังวันที่ 21 มีนาคม 2568 ก็จะสามารถเบิกเงินงบประมาณได้ งบประมาณปี 68 เริ่มใช้ตอนไหนครับพี่น้องครับ งบประมาณของทุกปีเขาจะเริ่มใช้งบประมาณสมมติเป็นปี 68 ก็จะเริ่มตั้งแต่ 1 ตุลาคมปี 67 เป็นต้นไปเดือนนี้เดือนอะไรครับ วันที่ 1 เลยมาไกลยังครับ เดือนตุลาใกล้จะจากเราไปหรือยังครับ จะบอกว่าสิ้นเดือนเดี๋ยวก็จะเป็นเรื่องภาษาปกติไป เดือนตุลาคมจะกลับมาอีกครั้งคือในปีหน้า ปีนี้มันน่าจะกลับไปแล้ว นี่คือสิ่งที่รัฐบาลกำลังบอกว่า งบประมาณที่ต้องตั้งเบิกจ่าย ต้องเริ่มตั้งแต่ 1 ตุลาคมของทุกปีเอาละครับแต่โครงการนี้มันเป็นโครงการที่ จะไปใช้จ่ายหรือทำของเงินชดเชยได้ก็ต้องหลัง 21 มีนาคม 68 แต่เงินที่ตั้งมาจากงบปกติก็คือ 1,126 ล้านประกอบเงินกองทุนฟื้นฟูรวมแล้ว 1,600 กว่าล้าน นี้มันจำเป็นจะต้อง
ฟังไปพร้อมๆกันกับหนุ่มร้อยเอ็ด
ใช้จ่ายตั้งแต่ 1 ตุลาคมเป็นต้นมา
หนุ่มเลก็จับใจความบ่ค่อยได้ปานใดนะครับพี่น้องฟังได้ก็ฟังนะครับ
เขาก็เลยไม่ได้ประชุม จนกระทั่งพวกเราเข้ามาที่นี่
เพราะว่า เครื่องเสียงก็ออกจะทุ่ม
โอเคนะครับ คราวนี้ย้อนกลับไปว่าไอ้สาระสำคัญที่เราต้องประชุมมันก็คือเรื่องนี้
ๆมันเสียงสะท้อนจากทางด่วนนำ
แต่บังเอิญเรื่องนี้ ผม
ความใจจดใจจ่อของเกษตรกร
ผู้การดาว คุณนิสา
ผู้มาร่วม ชุมนุมรับฟังนะครับการ
เราเรียกร้อง ว่ามันจะต้องมีคณะทำงานที่ทำเป็นคณะ
เจรจาระหว่าง คณะกรรมการ
อย่าไปตั้งพวกผมไปเป็นคณะทำงานให้ตั้งสำนักงานตั้งพวกผมไปเป็นแค่ที่ปรึกษา
สหพันธ์เกษตรกรแห่งประเทศไทยกับ
ไม่ต้องให้ผมเบิกจ่ายอะไรผมดำเนินการกันมาเอง
รัฐบาล แล้วก็มาสรุปประชุมสรุปผลแล้วก็มาชี้แจงให้พี่น้องได้รับทราบกัน
จนกระทั่ง ผมมาเป็นที่ปรึกษาให้กรรมการกองทุนฟื้นฟู อยู่3 ครั้ง
บรรยากาศใจจดใจจ่อของพี่น้องเกษตรกรกัน
อยู่ 2 ครั้ง ร่างใหม่เมื่อวานนี้เข้าไป
นะครับ
แก้เงื่อนไขที่
ผู้ใดสนใจนะครับอย่าลืมนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์หนุ่มร้อยเอ็ดเด้อทางช่อง YouTube ของหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ
คนมารายงานตัวแล้ว 40,000 กว่าคนใน 50,121 ราย ปรากฏว่าไม่ประสงค์ไปแล้ว
ว่าเอาสิ่งสรร ดีๆมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน
10,000 กว่าราย
เอาสิ่งดีมีประโยชน์กับพี่น้องส่วนรวม
ทำประตูไปแล้ว 14,000 กว่ารายอันนี้ของส่วนตรง
ออกมาเผยแพร่ ให้พี่น้องเขาได้เบิ่งกัน
แสดงว่ามันมีตัวเลขแรงเหวี่ยงอยู่อีก
นะพี่น้อง
20,000 กว่าหรือ 30,000
บ่ได้น้อยก็ได้หลายได้มีการ
ก็ปรากฏว่าสิ่งที่เราเรียกร้องมาตลอดเราบอกขอเพิ่มขอเพิ่มถ้าเขาไม่เอาเราจะขอเข้ากองทุนทำได้2เรื่องเรื่องที่หนึ่งคือถ้าไม่ให้เราเข้าโครงการนี้ก็ไปหาเงินมาใช้หนี้ให้กับพวกเรา
เข้าถึงแหล่งเงินเข้าถึงการช่วยเหลือของรัฐบาล
โอเคครับ เขาจึงเลือกที่บอกไม่อย่างนั้นถ้าใช้กรอบงบประมาณไม่เกิน 15,000 ล้านเอามาเติมได้ นี่คือสิ่งที่ ผม กับสำนักงานกองทุนฟื้นฟูผู้แทนลาวผู้แทนอีสาน ได้ร่วมกันออกแบบจนกระทั่งนำเข้าสู่การประชุมเมื่อวานก็ได้ผู้แทน ละสิทธิ์ผู้แทนเทพรักษ์ ผู้แทนศักดิ์ลายผู้แทนดาวและหลายๆคนนะที่เข้าร่วมการพิจารณาเมื่อวานนี้ ผลปรากฏเมื่อวานนี้สิ่งที่พี่น้องรอคอยว่า นี่ โอเค ทำไง โอเคนะครับ สิ่งที่ มันเป็นอุปสรรคก็คือ อย่างที่หนึ่ง มติคณะรัฐมนตรีเพื่อ เขาเตรียมเป่าให้นะ หาพัดลมมาผสมอะไรเป่า เมื่อไรแม่งจะหมุนสักทีแก โอเคเมื่อไรจะแกเสร็จสักทีพี่เดี๋ยว แล้วเวลามันถุนมันถุนจริงนะ มันถุนไม่เหมือนของที่เราชอบเลย
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆนะครับนะครับก็คงจะร่วมสรุปแล้วก็คือ
คิดอะไรอยู่นะเดี๋ยวหลวงพ่อ โอเค
รัฐบาลจัดสรรงบประมาณมาให้นะครับตามนมละเอียดจับใจความได้นะครับ
อย่างนี้ครับ สิ่งที่เป็นอุปสรรคก็คือมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 22 มีนาคม
แต่งบประมาณปีพ. ศ.
2565 มันล็อกไว้นะครับพี่น้องครับเราคิดว่ามันอุปสรรคมันค่อยๆแก้
2568 นะครับจากเดือนตุลานี่แหละครับตุลานี่นะครับปีงบประมาณ
เราแก้มติครม.
ปีเดือนตุลาปี
เรื่องชดเชย 22 มีนาคมมันไม่มี
67 ไปถึงเดือนตุลาปี
เงินชดเชยเราทิ้งเวลามา 1 ปีเต็มครับ
68 ปีงบประมาณ สรุปได้แค่นี้นะครับ ก็คือกองทุนต่างๆนี่ก็คือสมทบกันระหว่างเกษตรกรนะครับ เคิ่งหนึ่งนะครับ ทางกองทุนก็เคิ่งหนึ่งละนะพี่น้องก็ยังดีนะครับไปลด กันหลายบาทอยู่หลายล้านหลายนั่นกันหลายอยู่นะครับ ที่รัฐบาลมีจิตใจสิซอยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในช่อง YouTube ให้หนุ่มร้อยเอ็ดเด้อนะครับ กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดซับสไครบ์กดติชมเข้ามา หนุ่มเรศก็สิได้เอาปรับปรุงกันต่อไป เพื่อให้ช่องของหนุ่มเรศได้ มีประสิทธิภาพยิ่งๆขึ้นไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ